สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้กะมีเมนูบ้านๆแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วจ้าได้ก้อยเห็ดเผิ่งขมนะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้ามื้อนี้กะมาพ้อกันยามข้าวแลงอีกแล้วพี่น้องจ้า มาพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮงจ้ะ ซีมมาก่อนหน้านี้แล้วลักซีมเนาะพี่น้อง มาพี่น้องสดคำใหญ่ๆจ้ะ อืม แซ่บพี่น้องเป๊ะเวอร์ อืม เบิ่งดอกนี่พี่น้อง ดอกใหญ่แฮง ข้าวเหนียวก็มีจ้ะ ดอกใหญ่ๆลาบแซ่บพี่น้อง รสชาติกรุบกรึบ ยำแบบกรึบกรับ วางเลยเนาะพี่น้อง ยำกรึบกรึบเลยจ้ะแซ่บจ้ะ ผักก็เต็มถาดคือเก่าพี่น้อง อืม เห็นไหมพี่น้อง ดอกใหญ่ๆลาบแซ่บจ้ะ อืม เบิ่งผักขั้นจองพี่น้อง อ่อนดีดิ หยอดหน่อยๆ อืม กินกับข้าวเหนียวแซ่บพี่น้อง หอมข้าวคั่ว ผักหอม ออกเปรี้ยวๆจักหน่อย แซ่บแฮงจ้ะ อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืม เผ็ดจี๊ดจ๊าด แซ่บคักจ้ะ ถ้าเสียงดังจักหน่อยก็ขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง ข้างบ้านเพิ่น ซ่อมเรือนจ้ะ ห่าเสียงมันเข้า เอาเอาพี่น้องเหี่ยละ เผ็ดแซ่บคัก อืม แซ่บแฮงพี่น้อง <laughs> ผู้ใดบ่เคยกิน ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ก้อยเห็ดเผิ่งขม เผ็ด แซ่บพี่น้อง อืม เห็นมือละบัด เข้าติดมือพี่น้องเอ้ย เผ็ดพี่น้อง สะใจเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด เผ็ดเปรี้ยวหวาน ลักยอดน้ำตาลใส่นิดนึงพี่น้อง แซ่บแฮงจ้ะพี่น้องจ๋า อืม ลองเบิ่งเลยจ้ะ เมนูก้อยหดก้อยหดพะนะก้อยเห็ดขมพี่น้องจักสิฟ้าวไปไสเนาะจ้ะก็ฝากช่องไว้นำเด้อจ้ะอีสานคนบ้านจานจ้า